ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ป๋อ ณัฐวุฒิ หยอดเอ๋ พรทิพย์ทุกวันทั้งรักทั้งหลงเมียหนักมาก เพิ่งผ่านวันเกิดอายุครบ 40 ปีของคุณภรรยาเอ๋ พรทิพย์ไปเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา สามีอย่างหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิให้ของขวัญไปแล้วล่วงหน้าเป็นเดือนคือแหวนเพชรเม็ดโต พร้อมโพสต์ข้อแลกเปลี่ยนคืออยากได้ลูกคนที่ 3 ตามมาด้วยโพสต์รูปภรรยารัวๆ ด้วยความภาคภูมิใจชมในความสวยไม่หยุดหย่อน จนแม่เอ๋ต้องเข้ามาคอมเมนต์เบรกยกใหญ่ว่าพอได้แล้วอายเขาแหมทั้งหวานทั้งรักทั้งหลงเมียหนักแบบนี้เอาตำแหน่งสามีดีเด่นไปเลยจ้า